สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MC MOCYC ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเจ้า Yamaha Grand Filano นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับผมรถคันนี้นะครับเพิ่งจะเลขไมล์วิ่งไปได้เพียงแค่ สามพัน โลเท่านั้นเองเป็นรถบ้านเจ้าของผู้หญิงคนเดียวในเล่มนะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับคันนี้สภาพชุดสีโดยรวมนะถือว่าสวยงามเลยนะครับไม่มีตำหนิรอยล้มชนนะครับเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆก็คือเป็นของเดิมที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมก็สีรถจะเป็นสีครีมๆนะครับใครที่กำลังจะหาซื้อรถเอาไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวชุดสีโดยรวมกันนะว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมด้านหน้านะครับก็ยังเป็นของเดิมหมดนะครับตั้งแต่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็รถสีเนี้ยมันจะเป็นสีโทนสว่างนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าอยากจะหาตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมองเห็นได้ง่ายๆมากๆนะครับผมอ่าแต่คันนี้นะครับไม่มีรอยนะครับโคมไฟหน้าอะไรต่างๆก็คือไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมแสงสว่างสีขาวนะส่วนกระจังด้านหน้านะครับก็เห็นไหมสวยงามแบบนี้เลยไม่มีรอยเปื้อนหรืออะไรเลยนะครับโลโก้ต่างๆมีมาให้ครบนะครับผมตัวไฟเลี้ยวนะครับกรอบไฟเลี้ยวนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีรอยร้าวนะครับผมส่วนบังโคลนด้านหน้าก็ยังเป็นบังโคลนเดิมนะครับสียังเป็นสีเดิมอยู่นะครับผมอ่ะก็ไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับอ่ะคราวนี้ ยางรถนะครับยางลายนี้นะครับจะเป็นยางลายเดิมที่ติดมาจากทางโรงงานนั่นเองนะครับเส้นแถบสีนะครับมีให้เห็นแบบชัดเจนเลยส่วนสภาพลายดอกนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับยังไม่มีแตกลายงานะครับหน้ายางยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ด้านหน้านะครับจะมาเป็นระบบแบบดิสเบรกด้านหน้านั่นเองนะครับเนื้อจานก็ถือว่าเรียบเนียนตามปกติเลยนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของชุดสีฝั่งนี้กันนะครับตรงขอบก็คือบริเวณตรงจุดนี้นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับที่แบบว่าเอ้ยล้มสไลด์มาหรืออะไรหรือเปล่านะครับนี่ทั้งคันนะครับที่มีตำหนินะครับจุดเดียวคือตรงนี้นะครับเหมือนรอยหินมาดีดนะครับผมอ่ะนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนี่สภาพคันไหนมีตำหนิตรงไหนก็จะพยายามแจ้งให้หมดนะครับส่วนชุดสีด้านหลังนะครับบริเวณตรงนี้นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับโลโก้ตัวอักษรนูนมีมาครบนะครับตรงจุดเช็คของเราประจำตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับ การระบายความร้อนเขาก็จะใช้เป็นพัดลมนะครับ ซึ่งมันดูแลง่ายนะครับผมอ่ะขี่ออกต่างจังหวัดอะไรก็ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ท่อรถก็จะเป็นท่อคอเดิมทั้งเส้นนะครับ ไม่มีผ่าหรือว่าตกแต่งมาเลยนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นท่อเดิมๆอยู่นะ บางท่อนะครับ ด้านนี้เห็นไหมเป็นเหล็กนะครับผมไม่มีรอยเห็นไหมรอยเฉือนรอยแบบรอยสไลด์อะไรอย่างงี้ไม่มีเลยนะครับผมอ่ะจับมือด้านหลังมีมาให้ครบนะครับผมไฟท้ายนะครับ ตรงไฟเลี้ยวอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีรอยร้าวนะครับผมอ่ะนี่ก็ชุดสีโดยรวมฝั่งนั้นก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้โดยภาพรวมก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีรอยตำหนินะครับผม กรองอากาศนะครับ แล้วก็ชุดข้างอะไรต่างๆ ก็คือเดิมหมดนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีที่สตาร์ทเท้าเอาไว้ให้นะครับ ในกรณีที่แบบว่ารถแบตหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองโดยการสตาร์ทเท้าได้นะครับโช้คอัพด้านหลังก็เป็นโช้คอัพเดิมนะครับ คราวนี้ผมมาให้ดูจุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ถ้ารถนะครับวิ่งเยอะๆนะครับผ้าเบรกตรงนี้หางปลานะครับจะถูกปรับไปเยอะนะครับผม อันนี้เห็นไหมถูกปรับไปนิดเดียวนะครับ เพราะรถวิ่งแค่ สามพัน โลนะครับ หรือว่าแทบจะไม่ถูกปรับเลย เพราะของเดิมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนยางด้านหลังนะครับ ดอกยางก็สภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกับล้อหน้าเลยนั่นเองนะครับ ตรงจุดเช็คของเราฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับผม คราวนี้มาดูกันชุดสีด้านหน้าฝั่งนี้บ้างนะครับ ไม่มีรอยถลงถลอกนะครับ เห็นไหมรถบอกแล้วว่าถ้าเป็นรถสีโทนสว่างนะครับ แล้วก็เป็นสีด้านอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่สามารถขัดลบรอยได้นะ อย่างคันนี้ก็ไม่มีการขัดลบรอยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวรถเขาจะเป็นสีอ่าสีครีมด้านนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูกันที่สวิตช์ไฟอะไรต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมตัวอักษรสีขาวนะครับ มีให้เห็นครบชัดเจนทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมนี่ตัวอักษรอะไรต่างๆ คือครบหมดนะครับผมสติกเกอร์นะครับคำตรงคำเตือนนะครับ ก็มีมาให้ครบนะครับ ตรงกลางนะครับคอนโซลกลางก็ยังสวยงามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นที่แขวนกับข้าวนะครับกุญแจรถมีมาให้สองดอก มีช่อง power outlet เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ เปิดฝาถังน้ำมันเปิดเบาะก็คือสามารถกดที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมมีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำได้นะครับ ส่วนเบาะรถนะครับก็จะมาเป็นเบาะสีแดงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมดูใต้เบาะให้หน่อยนะครับว่า ใต้เบาะสภาพเป็นไง สภาพใต้เบาะนะครับก็ยูบ็อกกว้างขวางนะครับ สามารถที่จะ เรียกว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ในการเก็บของได้อีกนิดหน่อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนใต้เบาะเขาจะมีนี่นะครับช่องไฟตรงนี้เอาไว้สำหรับส่องแสงเวลากลางคืนนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอรถกันนะว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งไปกี่กิโลนะครับก็เลขไมล์รถคันนี้นะครับเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ สามพันแปดร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับตัวหน้าจอนะครับนอกจากจะบอกความเร็วบอกเอ่อนาฬิกาบอกสถานะน้ำมันนะครับผมก็ยังสามารถที่จะจับทริปได้นะครับวัดอัตราเฉลี่ยของการกินน้ำมันนะครับบอกกำลังไฟแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปโลโก้ของเขานะครับผมอ่ะเวลาขี่ก็จะมีรูปไฟอะไรเงี้ยขึ้นนิดหน่อยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์กันนะว่าระบบไฮบริดเขาสตาร์ทเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เอามือจับให้ดูบริเวณคอท่ออย่างนี้เลยนะครับนี้เลยคือแบบใกล้กับเครื่องยนต์เลยแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ท มาดูกันนะครับ ลองสตาร์ทดูนะ อ่ะก็เครื่องยนต์นะครับสตาร์ทง่ายๆทีเดียวติดแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นี่ครับระบบไฮบริดจะสตาร์ทติดง่ายนะครับไฟหน้าอะไรก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้มาดูกันนะครับที่ไฟหน้าเขานะ Full แอล อี ดี นะครับผมไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับด้านนี้ติดนะครับผมอีกด้านหนึ่งอ่าด้านท้ายนะครับ ฝั่งนี้ติดนะครับ อ่าแล้วก็ไฟเบรกนะครับผมอ่าไฟท้ายติดนะเดี๋ยวผมปิดไฟเลี้ยวแป๊บ อ่าไฟ ไฟท้ายติดนะครับผมเดี๋ยวลองกำเบรกอ่าไฟเบรกติดนะครับทุกอย่างติดหมดนะครับผมเสียงเครื่องยนต์ อ่าเสียงเครื่องเงียบๆนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลสักนิดนึง รถไม่มีควันขาวนะครับให้ดูตรงท่อเลยตรงปลายท่อเลย เครื่องเงียบๆนะครับลองดูจากตอนบิดด้านบนบ้าง คันเร่งบิดติดมือนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเสียงท่ออะไรต่างๆเดิมนะครับบิดติดมือแน่นอนนะครับผมสภาพโดยรวมนะครับผมตีคะแนนให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะรถชุดสีเดิมนะครับไม่มีรอยล้มชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับเครื่องท่ออะไรต่างๆคือเดิมหมดนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้เราตั้งขายเพียง
สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับเรายังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเราช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับจำพวกน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะครับผมส่วนตัวรถนะครับเราก็ยังมีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับให้นานถึงสามสิบวันนะครับแล้วก็การรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะมาดูคันจริงก่อนนะครับสามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับหรือจะแอดไลน์นะครับมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์มาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อรถขายรถนะครับหรือว่าจะสนใจที่จะจองรถคันนี้นะครับก็สามารถพิมพ์ไลน์มาสอบถามได้หมดเลยนะครับผมอ่ะและถ้าเกิดอยากขายรถนะครับทางร้านเราก็มีบริการรับซื้อนะครับไปรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมก็ใครจะขายรถรุ่นไหนสามารถทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Grand Filano คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับขอบคุณครับ